เราจะไล่ต้อนให้เขาตึงโซ่นะครับ แล้วเราก็จะ อาบน้ำให้เขานะครับผม นี่คือวิธีในการ เข้าช้างตกมันนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับผม วันนี้ทีมช้างของเราก็ได้มา เอาน้ำให้พ่อใหญ่นะครับ พ่อใหญ่ทองคำครับ วันนี้ควานแจ็คไม่อยู่ครับ ทีมช้างทุกคนก็ มาช่วยเฝ้าระวังช่วยกันนะครับ เอาน้ำให้พ่อใหญ่ทองคำกินนะครับ อาการของพลายทองคำก็ ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดนะครับ เพราะว่าวันนี้ได้มาอยู่หลัก ทางพี่ดาวนะครับ ช้างถูกกินตัวเมียก็จะไหลแรงนะครับ
สร้างกินเป็นยังมันไหน
ไม่ยอมกินน้ำนะครับผม ครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาถ่าย พ่อใหญ่นะครับ ดูครับผม สุดยอดเลยนะครับไหลยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยนะครับ
แม่นอปังอปัง
ทีมควานช้างของเราก็ มาดูช่วยกันนะครับ ควานมนก็ตัดหญ้าที่เราปลูกให้ พ่อใหญ่ครับผม วันนี้ ควานแจ็คติดธุระนะครับ พวกเราทุกคนก็ มาช่วยดูครับ เพราะว่า มีพี่ควานรักที่เคยจับเคยสัมผัสพ่อใหญ่นะครับ ก็เลยพามานะครับ
เอาแค่เขาใจบ่ใจเนาะเนาะให้มันกูเอาปืนลูกซองขึ้นไปน้ำหาสร้างน้ำหาอยู่สาม ตายชื่อใหม่ ตายชื่อใหม่ตั้มตั้ม
มีบักนั่นน่ะบักของมันแห้งเลี้ยงกันบักห้าทนทานปืนชิบหายบ่ตายอยู่นี่
ยิงกันหนาขาเลยเราหมดหนา
โอ้เบิ่งหน้าง่วงกับขา
ยิงกันหนาขา
ยังไงนั่นคือยิงตัวสิ
เฮ้ย
บ่อยากเหรอวะ อากาศเย็นครับ ไม่หิวครับ เราก็จะอาบน้ำให้พ่อใหญ่นะครับ
เอาเจ๊เจ๊เอา เห็นไหมเฮ้ย โอ้ยเฮ้ย บักทำไมไปเฮ้ย เฮ้ย เอา เด็ดไปเฮ้ย เฮ้ย
เราจะไล่ต้อนให้เขา ตึงโซ่นะครับแล้วเราก็จะ อาบน้ำให้เขานะครับผม นี่คือวิธีในการ เข้าช้างตกมันนะครับผม เราจะไล่ต้อนให้เขาตึงโซ่แล้วเราก็ค่อย สาดน้ำให้เขานะครับ
เดี๋ยวกูเอาหยาบกองมันก่อน
นี่เราเสร็จภารกิจแล้วครับเพราะว่า พี่ควานของเราก็ได้ เอาหญ้าเอาอาหารให้แล้วนะครับ
โอ้ย ทักไปมือ ทักนี่จะบ่หอบเนาะอย่าซักอย่าซักหอบอย่าซัก เราซักแล้ว มันตู้ เราซักแล้วจะสั่นเลย
เอาไง กูหนาวอ่ะ
พ่อใหญ่ออกจากหลักเดิมมาอยู่หลักพี่ดาวแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็เนินสูงนะครับ น้ำก็ไม่สามารถขึ้นมาถึง ได้เร็วนะครับ
ปูกันตันมันกินเลยแล้ว
ต้นไม้ก็ใหญ่ด้วยครับมาตรฐานครับมีร่มมาอยู่ด้วยครับ
เมื่อยจะได้ มึงว่ากูสู้กับสากยังชั่วโมงกูว่ะ
แล้วว่าพี่เอ๊ะเบ๊ะ
หลายเดือนมากๆนะครับ อาการตกมันของ พ่อใหญ่นะครับ 3-4 เดือนได้ครับผม พ่อใหญ่สมบูรณ์ครับก็เลยตกมันนานหน่อยครับ มาถูกกินตัวเมียแล้วก็ไหลอีกครับ ไหลนานมากครับไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยครับ แต่ว่าถึงว่าไหลก็ควานก็เข้าได้นะครับแต่เราไม่ ประมาทนะครับ เราไม่เข้านะครับ ถ้าไม่หยุดจริงๆเราจะไม่เข้าเลยนะครับผมสำหรับพ่อใหญ่ครับ เพราะว่า เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหายครับ อ่านใจไม่ออกครับ เราก็พยายามดูช่วยกันนะครับผม ดูระดับน้ำวันนี้ครับ น้ำไม่ไหลแล้วนะครับผม ถ้าไหล ก็จะดีนะครับ เพราะว่า ถ้าน้ำไหลแสดงว่าน้ำยังมีที่ระบายนะครับ ถ้าน้ำตึงแล้ว น้ำจะไม่มีที่ไปก็จะ ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยนะครับผม แต่วันนี้ดูระดับน้ำแล้วก็จะ ปกตินะครับ หรือว่าจะ ถ้าขึ้นก็ขึ้นไม่มากนะครับ ถือว่าปกตินะครับ พออยู่ได้ครับ ไม่รวดเร็วเหมือนทีแรกๆครับ ครั้งแรกก็ ขึ้นเร็วมากครับ เราก็จะ กลับบ้านกันแล้วนะครับผม มืดค่ำแล้วนะครับผม
โอเคสี่หาหัว
ระหว่างทางกลับบ้านนะครับผม แล้วก็แวะ ดูน้องพรทิพย์แล้วก็ใจมงคลนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ควานอ้วนครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผม แล้วก็ทางนั้นก็ ขันเงินครับ
ครับขันเงินใหญ่ครับผม
ขันเงินใหญ่ครับ
ขันเงินใหญ่
แวะชมช้างอยู่ระหว่างทางนะครับ ชมน้ำพรทิพย์ แล้วก็ชัยมงคลนะครับผมเดี๋ยวนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอฝากด้วยนะครับผมฝาก ช่องพังคำหมื่นครับ
ครับฝาก
ฝาก
ช่อง พายภูผาพังโบบี้ไว้ด้วยนะครับผม
ครับผม
ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ครับติดตามกลุ่มช้างวัฒนธรรมทุกช่องเลยนะครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ